พามาชมงานติดตั้งเชฟโคโลราโดชุดใหญ่ไฟสเต็ปนะครับ ชุดนี้ ห้าสิบ ใบเทา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า งานติดตั้งคืบหน้าไปถึงไหนแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เริ่มที่แผงประตูซ้ายและขวานะครับ เป็นแผงประตูเต็ม แปด แปด หก หก สี่ สี่ นะครับ แบบนี้ฮะหุ้มหนังสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยดำนะครับ ใช้อุปกรณ์เป็นตัวท็อปในค่าย วาย เอส เค ทั้งหมดเลยนะครับ แผงหลัง แปด แปด สี่ สี่ นะครับ ทั้งหมด แปด ดอก Power Amp ในระบบทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง นะครับ ตัวที่ สาม ใต้เบาะตรงนี้ฮะ แล้วก็ตัวที่ สี่ ฝั่งโน้นนะครับ แล้วตัวที่ ห้า ขับหน้ากระจังนะครับ นี่ฮะ ช่างกำลังขึ้นระบบนะครับ Preamp เจ็ด band นะครับ ตัวนี้เป็น sub สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่สิบ แม่เหล็ก สาม ก้อนนะครับ ดูแม่เหล็กหน่อยฮะ นี่แม่เหล็กเรียงเป็นชั้นแบบเนี่ย หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ Power Amp ตัวใหญ่เป็น แปดแปด โมนะฮะ ตัวนี้ฮะ สำรองไฟด้วย เค เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโคร งานเก็บสายภายในไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะครับ มาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ด้านหน้างานเข้าฟิวส์กับงานเปลี่ยนแบตเตอรี่มาดูนะฮะ งานเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นดินร้อยนะครับ จากอ m มารอนนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนนี่ครับขั้วลบใหม่ ส่วนขั้วบวกไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เพราะมีเรื่องงานฟิวส์นะครับ ที่ขั้วแบตด้วยนะครับ ใส่กล่อง balance ไฟหนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะกล่อง balance ไฟนะครับ จะโชว์วัดโวลต์ขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำสายกาวทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ลงตัวถังนะครับ นี่ฮะ เพิ่มให้นะครับ นี่ฮะ ในชุดนี้เราแถมให้หมดเลยนะฮะ ตัวนี้แถมนะครับ ตัวนี้แถมนะครับ ตัวนี้แถม แล้วก็ในส่วนของขั้วแบตมีเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนกระบอกฟิวส์สังเกตดูนะฮะ มีฟิวส์หนึ่งออกสอง หนึ่งตัว หนึ่งออกสอง ตัวที่สอง แล้วก็หนึ่งออกหนึ่งนะครับ เป็นทั้งหมด หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว และ ห้าตัว power amp นะครับ ก็ขับภายใน สี่ นะครับ ขับข้างนอกอีก หนึ่งตัวนะครับ เก็บสายแบบนี้เรียบร้อยสวยงาม ทำขายึดนะครับ เป็นเพจรองแบบนี้ฮะ ยึดฝากไว้กับตัวคานตัวนี้นะครับ อ่า จะได้ไม่ไปยุ่งในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการยึดลำโพงนะครับ หน้ากระจังนะครับ หกหก เป็นลำโพงเดิมลูกค้านะครับ แล้วก็ สี่สี่ ตรงนี้ฮะ ตอนนี้ช่างทำการดัดนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตงานให้ดูกันหน่อย อันนี้ เอฟ ซี ระยองนะครับ มาไกลจากระยองเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตงานตอนทดสอบเสียงนะครับ แล้วก็ส่งงานกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ รอรับชมได้เลยครับ